สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวซนอีกคือเก่านะครับโดนๆพ้อกันเทื่อหนึ่งนะครับ พี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องเขามาแปลงมันนะครับ แปลงมันสำปะหลังนะครับ พี่น้องที่สอบถามถึงพันธุ์มันสำปะหลังนะครับ มีอยู่นะครับ แต่ว่ามันอ่อนนะครับ พี่น้องยังอ่อนยังนำไปใช้ทำเป็นท่อนพันธุ์บ่ได้นะครับ เพราะมันเพิ่งจะสี่เดือนนะครับ พี่น้อง เพิ่งจะสี่เดือนนะครับ บ่ควรนำไปเป็นท่อนพันธุ์นะครับ พี่น้อง แต่บริเวณแถวบ้านบ่าวซนนะครับสำหรับพันธุ์มันเหลืองติดเตากับพ่อมีอยู่นะครับ แต่ เขาจะขุดนะครับ พี่น้องเขาจะขุดจะถอนในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายนนะครับ ซึ่งในช่วงนี้นั่นจะบ่มีนะครับ จะบ่มีท่อนพันธุ์ให้นะครับ พี่น้อง ซึ่ง เราจะมาเบิ่งการฉีดพ่นด้วยน้ำหมัก จุลินทรีย์มูลหมูนะครับ พี่น้องว่าหัวมันจะเป็นจังใดสี่เดือนแล้วนะครับ ว่าหัวจะเป็นจังใดเดี๋ยวบ่าวซนจะฉีดอีก นะครับ เพราะว่ายังบ่ทันได้ฉีดอีกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับกับฝนนะครับ พี่น้องเบิ่งนะครับก็มีมืดฟ้ามืดฝนนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ พี่น้อง ฝนตก ช่วงเช้าตลอดนะครับ ก็เลยทำการฉีดพ่นบ่ได้นะครับ มื้อนี้ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวซนนำนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวซนนำเด้อพี่น้องเด้อ เราจะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ การเลือกท่อนพันธุ์นะครับ พี่น้องพี่น้องก็ต้องเลือก จากแหล่งที่มาที่แน่นอนนะครับ มีพันธุ์ที่รับรองจาก กรมวิชาการเกษตรจะดีที่สุดนะครับ พันธุ์ที่ หาที่มาไม่แน่นอนนะครับ แหล่งที่มาบ่แน่นอนนั่นจะประสบพบปัญหากับโรค มันสำปะหลังที่รุมเร้านะครับ แต่ว่าบ่าวซนก็ใส่พันธุ์มันที่ บ่ได้รับรองจากกรมวิชาการเกษตรนะครับ แต่ว่าเป็นพันธุ์ที่พี่น้อง ใส่แล้วหัวมันดีนะครับ หัวดกนะครับ แต่บ่าวซนจะ มาแช่นะครับ แช่ก่อนปลูกนะครับ พี่น้องและฉีดด้วยจุลินทรีย์น้ำหมักมูลหมูนะครับ หลังจากที่เราปลูกแล้วสิบห้ามื้อนะครับ มันงอกแล้ว นะครับ การเป็นโรคก็เลยต้านทาน ได้พอสมควรนะครับ การประสบพบปัญหาเรื่องโรครุมเร้านั้นบ่มีปัญหานะครับ แก้ปัญหาได้ในระดับหนึ่งนะครับ และ เราจะมาทำให้หัวยาวนะครับ จากหัวที่ดก มาเป็นหัวยาวด้วยจุลินทรีย์น้ำหมักมูลหมูมาเบิ่งกันเลยนะครับ ว่า หัวจะยาวขนาดใดและหัวจะดีขนาดใดนะครับ ตามบ่าวโซนมามาเบิ่งนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ จะดูร่องนะครับ พี่น้องนี่จะมีร่อง ร่องแตกนะครับ น่าจะเป็นหัวมันนะครับ พี่น้อง นี่นะครับยาวยาวมาเลยนะครับนี่ ยาวมานะครับ ความ ความร่องเลยนะครับ พี่น้องนี่ จะความร่องมาเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ จะมีร่องแตกนะครับ แต่ละเงานะครับ มันในช่วงนี้นะครับ จะไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาตัดอีกที่หนึ่งคือ จะปลูกมันความแล้งนะครับ พี่น้องจะมาตัดเอาไปทำพันธุ์นะครับขอให้เขาได้ถึงหกเดือนซะก่อนนะครับ แล้วจะนำไปเป็นท่อนพันธุ์ในการ ปลูกนะครับ มาเบิ่งกันนะครับ พี่น้อง ว่าเป็นจังไดนะครับ โอ้หลากนะครับ หลากเยอะเลยนะครับ โอ้ หัวหัวมันอีหลีนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ว่าเป็นมันหัวดกเฮามาฉีดจุลินทรีย์น้ำหมักมูลหมูจะเป็นหัวยาวนะครับนี่เฮา ขุดตามรอยเลยนะครับ ตามรอยนะครับ พี่น้อง จะเป็นรอยหัวมัน นะครับ นี่นะครับพี่น้อง โอ้ แมนนะครับ หัวยาว นี่ยังยังบสุดนะครับ ตามรอยแมนเลยนะครับ พี่น้อง นี่คือหัวมัน ยาวนะครับยาวยาวยาว นะครับ พี่น้อง นี่ตรงตรงตรงนี้ที่มีรอยแตกนี่ก็มาจะเป็นหัวมันคือกันนะครับ โอ้ ใช่เลยนะครับ แมนพี่น้อง โอ้หัวกันใหญ่แล้วนะครับ หัวกันใหญ่แล้ว ทั้งหัวกันยาวนะครับ หัวยาวหัวใหญ่ นี่นะครับ โอ้คักๆนะครับ พี่น้อง การฉีดด้วยจุลินทรีย์น้ำหมักมูลหมูนะครับ ก็ถือว่าได้ผลดีเยี่ยมนะครับ พี่น้องสำหรับหัวมัน นี่นะครับ โอ้หัวดก นะครับ พี่น้อง หัวใหญ่แล้วนะครับ หัวก็ใหญ่ยาวนะครับ คักเลยนะครับ สำหรับ พันธุ์มันสำปะหลังพันธุ์นี้ จากที่เป็นพันธุ์หัวดกเขาก็มาทำให้เป็นหัวยาวได้นะครับ โดยการฉีดจุลินทรีย์น้ำหมักมูลหมูนะครับ พี่น้อง ถือว่าคุ้มค่าและได้ผลนะครับ นะครับ พี่น้องก็ถือว่าได้ผลดีพอสมควรนะครับ แต่มาขุดเบิงนะครับ มาพิสูจน์เบิงหัวมัน นะครับ ว่าจะเป็นจังใดหัวมันที่ ฉีดด้วยจุลินทรีย์น้ำหมักมูลหมู และแช่ด้วยสูตรหกพลังของบาซนนะครับ ก็ถือว่าได้ผลดีเป็นที่น่าพอใจนะครับ ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ มันกับสี่เดือนนะครับ ฉีดด้วยจุลินทรีย์น้ำหมักมูลหมูแค่สองรอบนะครับ ยังบ่มีโอกาสได้ฉีดอีกนะครับ เพราะว่าเดือนที่ผ่านมานั่นฝนตกนะครับ ฝนตกซุมื้อนะครับบ่มีโอกาสได้ฉีดนะครับ หลังจากนี้ฝนซาๆนะครับ เดี๋ยวบาซนจะมา ฉีด อีกนะครับ ก็ถือว่า ได้ผลดีนะครับ สำหรับ การฉีดด้วยจุลินทรีย์น้ำหมักมูลหมูนะครับ พี่น้อง ฝากไว้นะครับ เป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ ลองเบิ่งแล้วจะรู้ว่าได้ผลหรือบ่ได้ผลนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อหากยังบ่ทันลองนะครับ พี่น้องการันตีด้วยคนที่ลองนะครับ ว่าได้ผลจริงนะครับ พี่น้องแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ